ครับสวัสดีครับผมไก่โต้งวันนี้ก็อยู่ที่บ้านค้อ
ตำบลบ้านเหล่าครับ
ตำบลบ้านเหล่า
อำเภอบ้านฝาง
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่
ขอนแก่นครับผม นุครับพี่นุครับ
นุนะครับเสี่ยนุนี่เองชื่อจริงนามสกุลหน่อยครับ
ชื่อจริงชื่อนุรัตน์วันดีครับ
คุณพี่นุรัตน์วันดี
ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังก็คือช้างน้อยเทอร์โบ
ครับผม
ของพี่นุเอง
ครับผม
ออกมาเมื่อไหร่พี่
ออกวันที่16พฤษภาครับ
16 พฤษภา
ครับ
เริ่มลงเกี่ยวเมื่อไหร่
ลงวันเจียววันที่10วันที่9ครับวันที่ 9เดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะครับ
9 เดือนไหน อ๋อเพิ่งได้ลงตรงนาตรงนี้เนาะ
ครับผม
พี่นุเล่าให้ฟังก่อน
ว่า
ก่อนหน้านี้พี่นุทำอาชีพอะไรอะไรยังไง
อ๋อพี่ก็ทำ
ก่อนแล้วก็มาจนมาถึง ออกรถเกี่ยวข้าวเนี่ย
อ๋อตอนแรกนะครับก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับมีฟาร์มไก่ชน
ครับ ครับ
มีฟาร์มไก่ชนแล้วก็ คิดอยากจะได้รถเกี่ยวข้าวเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับไม่มีรถเกี่ยวหารถเกี่ยวมากยากมากครับไม่ค่อยมีรถเกี่ยวซะเลยผมก็เลยคิดว่าจะมาช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวในราคาต้นทุนนะครับที่ราคาเองนะครับ
อืม
ครับผม
คือแถว บ้านค้อเนี่ยหารถเกี่ยวยาก
ใช่ผมครับ
แล้วก็นี่ก็เห็นเลยเนาะแบบแก่คาลวงแล้วเนาะ
ข้าว ครับผมข้าวก็ล้มเลยครับ
ครับ ข้าวก็ล้มด้วย
แต่ของเราก็ช้างน้อยตัวนี้ไม่มีปัญหาครับข้าวล้มครับดูได้นะครับไม่มีปัญหาล้ม
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้พี่นุรถเกี่ยวในท้องตลาดมีตั้งหลายยี่ห้อนะ
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจเอาของค่ายเจ้าช้างนี่
อ๋อ ครับผม
ครับ
ชอบทุกอย่างครับเพราะว่าส่วนทุกอย่างส่วนช่วงล่างบ้างตัวรถบ้างแล้วก็เลททั้งคันครับไม่มีปัญหาครับ
อืม อืม
เกี่ยวมาไม่มีปัญหาเลยนะครับชอบตรงนี้มากเลยครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ลงเกี่ยวมา
เรียนเกี่ยวมาไม่มีครับไม่มีสายพุงสะพานช่างเขาก็ดูแลดีครับเขามาไม่ว่าช่างโยช่างโย
การทำงาน
ช่างนัดแล้วก็ช่างโจ้นะครับจากร้อยเอ็ดนะครับเขาก็มาดูแลครับ
ครับ ครับ ครับ
มาดูแลมาตึงสายพานมาดูแลขัดสอนจนเป็นนะครับ
อืม
ก็ชอบตรงนี้ครับบริการเขาดีมากครับของเจ้าของ
บริการก็ดี
KASETPHATTANA นะครับ
แล้วการเก็บเกี่ยวเป็นไงครับ
ก็ข้าวไม่มีอาจจะถึง 1% ก็ได้ไม่มีร่วงเลยครับมาดูนี่นะครับใครไม่เชื่อว่าเจ้าช้างน้อยเกี่ยวข้าวร่วงข้าวหล่น 5% 3% ไม่มีมาดูที่ก็ได้ครับ รับประกันเลยครับรับประกันจริงๆมาดูได้ครับข้าวไม่มีหล่นนะครับ
confirm เลยนะ
ครับผมดูได้เลยครับมาดูครับ
เตรียมกันมากับผมป่ะให้ผมบังคับให้พี่พูดอย่างนี้ป่ะเนี่ย
ผม ไม่ผมไม่ได้คุยผมปรุงรถไม่ได้คุยไม่ได้เตรียมกันมาครับ
ครับ
ไม่ได้เตรียม
อันนี้จากใจจริงเลยเรื่องจริง
ใช่ครับผม ครับรถก็แรงครับแรงมากครับอันนี้ยังไม่ได้ดันนะครับรถก็เครื่องเจล 5C ครับฮีโน่ครับ
ครับ สบายสบายเลย
สบายมากครับ แล้วก็เบารถไม่ค่อยติดลมไม่มีปัญหาเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวข้องมากเลยครับ
ครับ ครับ ชาวไร่ชาวนาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่ารอรถผมคนอย่างเดียวนะครับอย่างเดียวคนอื่นเขาไม่เอาหรอกครับ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอานู่นครับอีกประมาณ 80 90อาจจะ100 ไร่ก็ได้ครับเขารอผมว่า
ครับ ต่อคิวกันยาวเลย
ครับผม
ช่วยบอกอะไรกับทางบ้านหน่อยทางพี่น้องชาวอีสานนะเนาะพูดเป็นภาษาขอนแก่นก็ได้ครับ
ครับผม
ว่าถ้าเขากำลังลังเลใจตัดสินใจเอายี่ห้อไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นุ
ครับผมก็ขอ ออกความคิดเห็นนะครับ รถเกี่ยวข้าวผมดูมาหลายบริษัทแล้วนะครับทุกบริษัทไม่ว่าของญี่ปุ่น สีส้มสีแดงนะครับของไม่อยากบอกยี่ห้อนะครับแต่ว่าผมดูมาเป็นสิบครั้งนะครับผมเลยตัดสินใจเรียกเจ้าช้างน้อยเทอร์โบของ KASETPHATTANA ครับเพราะว่าเขาดูเขาไลฟ์สดที่ไก่โต้งครับผมดูในเพจ ผมจึงเลยบอกว่าถ้าคิดถึงให้กดไลค์แล้วก็ คอมเมนต์มาผมเลยเขาก็เลยติดต่อผมมาครับ
อืม
ก็เลยได้ซื้อเพราะว่าคุณไก่โต้งนะครับไลฟ์สดนะครับ
<laughs> ครับผม confirm กับพี่น้องที่กำลังมองหารถเกี่ยว
อีสานใช่ไหมครับ ดีครับดีครับผมมั่นใจครับมั่นใจมากเจ้าช้างเทอร์โบรับประกันคุณภาพครับ ย้ำอีกครั้งนะครับช้างน้อยเทอร์โบของ KASETPHATTANA ครับสุดยอด
<laughs>
จัดไปเลยครับ แต่ว่าถ้ามันดีขึ้นนะครับผมรับประกันว่าผมเอาแน่นอนครับ เอาอีกตัวหนึ่ง100%ครับเอาครับ
confirm ครับเอาแน่นอนจะเปลี่ยนใจย้ายค่ายไหม
ไม่ครับ ผมไม่ย้ายค่ายครับเพราะว่าผมชอบที่เขาดูแลดีตรงนี้ดูแลเรื่อง service ทุกอย่างเขามาตึงสายพานมา
อืม
แนะนำว่าตัวนั้น
ครับยังไงยังไง
น้ำมันเท่านี้เปลี่ยนยังไง
โอเคเดี๋ยวคงรับงานกันอีกยาวนะครับพี่นุนะครับวันนี้ก็คงรบกวนเวลาพี่นุพอสมควรละ
ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวพี่นุต้องไปดูรถต่อรับคิวงาน
ครับผม
คิวนี่บัญชีน่าจะยาวเป็นหางว่าวแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับต้องกดบัตรคิวครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รีบไปถอย รีบไปเถอะ ไฟไฟไฟ